ครับก็สวัสดีเพื่อนทุกคนครับ สวัสดี ท่านผู้ชมโหฝนตกพอดี นี่เรามาถึง มาส่งรถเกี่ยวกันนะครับมาส่งรถเกี่ยวคันนี้พอเจริญ คันใหม่ล่าสุดนะครับตอนนี้อยู่ที่อำเภอเมืองจังหวัดพิษณุโลกโหมาไกลกันวันนี้ ถึงพิษณุโลกกันเลยเจ้าของมีอยู่แล้วสองคันนะครับท่อขวา คันนี้เสริมทับอีกหนึ่งคันเป็นท่อขวาเหมือนกันครับ ถึงแล้วมาพร้อมฝนพอดีฝนตกทั้งวันเลยวันนี้ ฝนตกทั้งวันเลยวันนี้โอ้มาออกมาตีสามนะครับถึงนี่ครับเก้าโมงพอดี เดินดูรอบๆคันกันไปก่อนครับคันนี้ ฝนตกทั้งวันแน่นอนเลยวันนี้ โดนฝนมาตลอดทางเลย เละอะ เละจัด นี่มากับ เอส เจ็ดร้อยนะครับ อ่ะเดี๋ยวเจ้าของจะทำการขับลงเลยครับ ตอนนี้เป็นเวลาเลิกเก้าโมงครับ เราก็มาถึงทันเลิกพอดี เดี๋ยวเราจะมารีวิว กันอีกทีครับ เดี๋ยวรีวิวในคลิปนี้แหละ ว่าระบบเป็นยังไงนะ เพราะส่วนตัวผมก็ไม่เคยรีวิว ระบบพอของพอเจริญที่ที่เป็นท่อ ข้างขวานะครับส่วนตัวผมไม่เคยรีวิวเลย เดี๋ยวจะมารีวิวให้ดูในคันนี้เนี่ยแหละฝนก็ตก โปรยปลายกันตลอดทั้งวันแน่นอนครับวันนี้ อำเภอเมืองจังหวัดพิษณุโลก โหน้ำนี่ไหลลงมาจากรถเลยนะ ท้ายเราก็สวยนะครับ อ่าล้างมายังเอี่ยมแต่ว่ามันโดนฝนมาไง ล้างมาล้างมาเอี่ยมแล้วแหละโดนฝนก็มีคราบนิดหน่อย เฮ้ยมาแบบหล่อๆเลยครับ หล่อจริงครับคันนี้ สีเป็นสีคลาสสิกนะครับเป็น สีฟ้าส้มนะครับ เราก็ตัดด้วยสีเหลืองแล้วก็สีเขียวอ่อนครับ แล้วก็สติกเกอร์ อ่ะเดี๋ยวเรามารีวิวสเปคคันนี้กัน ก็จะเป็น รถก็จะเป็นตู้นวด หกฟุตสี่นะครับแล้วก็ เป็น เอ่อปากเกี่ยวสามเมตร คอเป็นคอเลสนะครับปากเลส ลูกดาวเป็นเหล็ก ก็ ใช่ ถ้าเอาตอนแรกพี่เอาไปแปะตรงไหนตอนแรกพี่เอาไปแปะตรงไหน
ฝาแปะถังลม
อ๋อ
ว่า
ก็อยู่ตรงนี้
หายไปไหนวะ
ก็ คอเลสนะครับคันนี้ โซ่ สี่แปดข้อตัวเดินสิบสองครับล้อนำยี่สิบ ตัวเดินใหม่ เกาหลีนะครับ เดี๋ยวเรารีวิวทางด้านล่างกันก่อนนะ ถังน้ำมันไฮดรอลิกกับถังน้ำมันโซล่าก็จะอยู่ อ่าดีเซลจะอยู่ทางด้านนี้นะครับ แล้วก็ อ่าเมื่อกี้ลืมบอกสเตอร์หลังก็จะเป็นสเตอร์ยี่สิบเก้าฟันครับ ปั๊มเป็นปั๊มไดกินยี่สิบสาม ครับ แล้วก็เป็นเครื่อง เจ ไฟว์ นะครับ เทอร์โบ อันนี้จะเป็น ทางด้านของ สไตล์ท่อขวานะครับ เพราะว่าลูกค้าสั่งทำท่อขวาเหมือนตัวเก่าที่ว่า เขาเคยมีอยู่นะครับเขามีอยู่สองคันแล้วคันนี้ก็เสริมทับเป็น คันที่สามของบ้านเขา นะครับ เป็นระบบท่อไซโลอยู่ขวานะครับ แล้วก็เป็นท่อผ้าถัง นะ เดี๋ยวเราขึ้นไป ดูทาง ด้าน control บ้างครับว่าเป็นยังไง อ่าผมก็ไม่เคยรีวิวเลยนะ control แบบนี้ นี่จะเป็น control ตัวเดินครับ ข้างขวา ข้างเดียวนะครับข้างขวา นี่ก็เป็นตัวเดินทาง ด้านซ้ายนะครับ แล้วก็ ก็จะบิด บิดหัวบิดเข้าบิดออกนะครับ บิดเข้าเอาปากวางนะครับบิดออกปากขึ้นนะครับ มุมมองก็จะประมาณนี้เลย control แบบนี้เห็นเขาว่าขับนั่งสบายดีครับเพราะว่าจะเกาะราวนะ ถังอุ้มก็จะเป็น สอง สองตันเจ็ดนะครับถังอุ้ม สองตันเจ็ด อ่า แล้วก็นี่ทางด้านนี้ก็จะประมาณนี้ครับ สไตล์พอเจริญเลยครับนี่ ถังออยเอ่อหม้อออยกับหม้อน้ำเราเป็นเลสนะครับ คัน สองคันข้างในก็เป็นคันที่ลูกค้ามีอยู่แล้วนะครับนี่ พอเจริญพัฒนาท่อขวาทั้งสองคัน เดี๋ยวเราลงก่อนเพราะว่าไม่งั้นเดี๋ยวเราจะลื่นตกซะ เพราะตอนนี้เปียกแล้ว แล้วรถเขาก็เละแล้วด้วยตอนนี้ เรามาเหยียบ จะประมาณนี้ครับรีวิวสเปคผมก็ รู้อะไรไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะ เนี่ยก็กลายเป็นสไตล์การเดินแป๊บ นะครับ ความ ใส่ใจความเรียบร้อยนะครับของอู่ พอเจริญพัฒนาป่าตุ้ยของเรานะครับ เราก็ลองดูสไตล์กันได้ครับ เรา นี่จะเป็นชุดต่อหม้อของเราเชื่อมแบบไม่ต้องเจียครับ ของเราสวยงามอยู่แล้ว มีติดตั้งตัวกระจายฟางด้วยนะครับ เครื่องของเราก็สดใหม่แน่นอนครับดู ให้ดูทางด้านของเครื่อง โอ้ยปั๊มเป็นปั๊มใหม่นะ ปั๊มตัวเดิมเป็นปั๊มใหม่นะครับ ใหม่ทุกอย่าง ของเรา ใช้ของใหม่หมด ดูครับเครื่องของเราสดมาก มอเตอร์เราใช้เป็นมอเตอร์ทางด้านของคายาบ้านะครับ มอเตอร์คายาบ้า เป็นปล่องสิบเอ็ดนิ้วนะครับ แล้วก็ไบแท็ก แมคโครต่อปลายนะครับ ความสวยงามครับ ทางที่อู่ของเราตัดสติกเกอร์เองครับหรือว่า ท่านใดรถบ้านรถใครสนใจอยากตัดสติกเกอร์ก็ลองติดต่อไปที่อู่ได้นะครับ ใครสนใจรถเกี่ยวข้าวรถตีดินนี่ มีครบนะครับ รถตีดินของเราก็ขายดีรถเกี่ยวข้าวก็ ขายดีนะครับ มีให้ออกกันทุกเดือนเลยนะครับรถสำหรับรถเกี่ยวข้าวกับรถตีดิน อันนี้ก็มาไกลถึงพิษณุโลกกันเลยนะ ใช่ เรา ลูกค้าใช้แล้วติดใจนะครับก็ต้องมีคัน ต่อๆไปอีกเรื่อยๆนะครับ ดีชายก็ สวยงามทันสมัยครับ ดูโอ้โห ค่อนข้างเรียบเนียนสะอาดตามากครับ อืม ให้ดู อันนี้ถ้าว่าเลอะนิดหน่อยเพราะว่ามาไกลนะครับแล้วฝนตกตลอดทั้งวันเลยนะวันนี้เป็นวันที่สิบสองวันแม่นะครับ โอ้โหฝนตกกันมาตลอดทั้งทางเลย มันอาจจะแลดูมีอะไรเลอะๆหน่อย นะ โอ้ย ชุดข้างตรงนี้ของเราก็จะเป็นเลสนะครับ ใช้เป็นฉากเลสแล้ว ระบบนะครับดูระบบ ดูความเรียบร้อยความ ใส่ใจรายละเอียดนะครับ ของอู่พอเจริญพัฒนาป่าตุ้ยของเรา ผมก็ฝึกงานอีก เดือนหน้าเดี๋ยวเดือนกันยาเดี๋ยวผมก็ เสร็จสิ้นการฝึกงานแล้วแหละ ถังอันนี้ก็จะประมาณห้าสิบลิตรนะ แต่ถังอันนี้น่าจะเกือบเกือบ น่าจะสักร้อยห้าสิบได้มั้ง ไม่ร้อยห้าสิบก็ร้อยยี่สิบ ตะแกรงเลด พัดลมเลด เอาให้ดูกันแล้ว คันนี้ก็จะเป็นคันที่เขา ใช้อยู่ครับโอ้ย ใช้ มีให้เกี่ยวกันตลอดทั้งปีกันเลยทีเดียวนะครับ โอ้ นี่ท่อรุ่นตัวก่อนๆเฟี้ยวมาก รถนี่จะใช้งานตลอดทั้งปีครับ แล้วเขาบอกใช้พอเจริญแล้วมีงานเกี่ยวทั้งปีแน่นอนไม่ได้ล้างไม่ได้จอดกันเลยทีเดียว แต่วันนี้ฝนตกนะก็เลยต้องจอด คันนี้ปีสองพันสิบหก เนี่ยพี่โบ๊ทผมเอามาแปะเนี่ยถูกแล้ว มันถูกแล้ว คันนี้ปีสองพันสิบแปดครับโหสิบหกเว้นสิบเจ็ดมาซื้อสิบแปด สิบแปดเว้นสิบเก้าเว้นยี่สิบเว้นยี่สิบเอ็ดซื้อยี่สิบสองได้แปะติ๊กเกอร์ยี่สิบสามด้วยโหย อาจจะมีคันยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ยี่สิบหกต่อไปนะครับ โซนนี้ก็ แถวๆนี้ก็มีอีกนะมีอีกสองบ้านสามบ้านหรือไงนี่แหละ ที่ใช้พอเจริญพัฒนาของเรา นี่ น้องคันสุดท้อง ได้ทำการเข้ามาจ่อหลัง พี่สองคันแล้วคันนู้นพี่ใหญ่สุดคันนี้พี่รองคันนี้น้องสุดแล้วครับ อ๋อเดี๋ยวอีกหน่อยก็จะมีต่อต่อไปเรื่อยๆต้องต่อกำเพิงออกไปเรื่อยๆอ่ะอีกหน่อยอ่ะ ดูครับเจ้าของ เจ้าของจอดให้ชมแบบหล่อๆกันเลย สวยงามครับสวยงาม วันนี้เสียดายนะ น่าจะไม่ได้ลองรถหรอกเพราะว่าฝนตกทั้งวันนะครับช่วงอาทิตย์นี้ก็ ฝนแล้วก็ครึ้มทั้งวันไม่มีแดดนะครับ ครับก็คลิปนี้ก็จะมีประมาณเท่านี้ก็แล้วกันครับ ถ้า พูดอันไหนผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยไว้ด้วยนะครับเพราะว่า ผมก็ไม่ได้ รีวิวละเอียดเนาะไม่ได้ละเอียดแบบทุกจุดอะไรขนาดนั้นเนาะ โอเคครับแล้วถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับอย่าลืมครับ ฝากติดตามผลงานของทีมงานพอเจริญพัฒนาป๋าตุ้ยของเราด้วยนะครับ สาขาหนึ่งที่นนทบุรีนะครับสาขาสองที่ร้อยเอ็ดนะครับ ก็มีให้บริการทั้งรถตีดินแล้วก็รถเกี่ยวข้าวคันนี้ก็ฝากเบอร์โทรไว้นะครับศูนย์ แปด หนึ่ง เจ็ด ศูนย์ สอง สอง เจ็ด เก้า สามนะครับ ทีมงานพอเจริญพัฒนาป๋าตุ้ยจัดให้ ครับฝากกดติดตามกำลังใจให้กันด้วยครับคันหน้าจะเป็นรถเกี่ยวหรือว่ารถตีดิน เดี๋ยวมาติดตามชมกันต่อไปครับสวัสดีครับ